ครับก็กราบขอบพระคุณท่านประธานครับผมสรวุฒิ เนื่องจำนงค์ครับประธานกรรมาธิการครับมาตรา 84 ที่เกี่ยวพันกับที่มาก็คือมาตรา 81 เนี่ยผมขอยกตัวอย่างท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า บางอาชีพครับ อย่างเช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็เคยมีการกำหนดครับว่ามีแนวคิดว่าอยากจะให้จำกัดเพื่อเปิดโอกาสให้คนเก่งๆเนี่ยเข้ามาบ้าง แต่เราก็ไม่ได้จำกัดครับเพราะเข้าใจว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยหายาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การสอบสวนอุบัติเหตุมันยิ่งแบบ เป็นเนื้อหาที่ทำแล้วพูดกันตรงๆอะครับ มันมีแต่เรื่องเสี่ยงครับ คนที่จะนอกจากความรู้ความชำนาญแล้วเนี่ยต้องเสียสละเวลา ต้องเสียสละความตั้งใจมากๆในการมาเป็นกรรมการชุดนี้แล้วไม่ได้หาง่ายครับ แต่ถ้าเกิดไม่พันกับตรงส่วนอื่นเลยนะครับ ก็คือที่มาของมาตรา 84 เนี่ย มาตรา 81 ที่มาก็คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนเสนอคนแต่งตั้งอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคณะรัฐมนตรีอาจจะไม่ได้เสนอคนเดิมมาก็ได้ครับเป็นใครก็ได้ แต่ถ้าในกรณีเราเปิดไว้ว่าเรามีข้อจำกัดจนมากเกินไปเหมือนที่ท่านสมาชิกได้กรุณาให้คำแนะนำเนี่ย ผมก็คิดว่าเราควรเปิดโอกาสตรงนี้ซึ่งในกรรมาธิการเนี่ยผมจะไม่พูดนะครับว่าใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยแต่เมื่อชี้แจงเหตุผลแล้วเนี่ยกรรมาธิการจึงมีข้อสรุปดังนี้ครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสรุปนะครับว่าผมขออนุญาตยืนตามกรรมาธิการเสียงข้างมากครับขอบคุณครับ